ชื่นใจน้ำพุทรา อันนี้น้ำแอปเปิ้ลกับน้ำผักกาดหอม กินนะคะ ตำปลาหมึกค่ะวันนี้ ตำขนมจีนใส่ปลาหมึก ใบโหระพาฝรั่ง อร่อย ผักชี ผักชีลาว หรือว่าดีนของฝรั่ง ซีตรูน โคตรอร่อยเลยซีตรูน ปลาหมึกยักษ์ๆหมึกไข่นะเนี่ย สามตัว สามตัวโลนึง อืม ตำขนมจีนอร่อย โหระพาฝรั่งก็มีแต่เหี่ยวๆ <laughs> ดีนะยังไม่เน่าเหี่ยวอย่างเดียว ผักหล่นหมดแล้ว จานมันเล็กเกิน มานะพี่น้อง หมึกไข่ค่ะ ตัวใหญ่ๆเลย อืม ซีโทน อือ ได้แรงจริงซีโทน น้ำพุทรา น้ำแอปเปิ้ลผสมผักกาดหอม กินเหงื่อแตกเลย อันอากาศข้างนอกติดลบ กินในบ้านเหงื่อแตก เออใส่เสื้อกำมะหยี่ด้วย อืม อือหือ มาค่ะ กำลังหัวเหวี่ยงเลย <laughs> กำลังหัวฟัดหัวเหวี่ยงเลย โหระพาฝรั่ง ตำขนมจีนใส่ปลาหมึก เดี๋ยวนะ เอาทิชชู่มาผิดแผ่นแล้วโอ้ย เดี๋ยวแสบหน้า เช็ดผิดเดี๋ยวเดี๋ยวแสบจมูก อันนี้ไม่ใช่ผักชีนะ ไม่รู้ผักอะไรของฝรั่ง มามากินกันค่ะ ไม่รู้ผักอะไรของฝรั่งกินอร่อยดี มันไม่กิน ไม่กินหอมหอมอร่อย โอ้ยชื่นใจน้ำพุทรา อันนี้น้ำแอปเปิ้ล ใส่ผักกาดหอม แอปเปิ้ลเขียว ไฟเบอร์เยอะ ไม่มีที่จะโชว์แล้วนะ ผักน้ำเนี่ย เต็มหมดแล้ว จะวางตรงไหนดี ได้เห็นทุกน้ำ นี่ มา ต่อค่ะ ปลาหมึก หมึกไข่ตัวใหญ่ๆ Bläckfisk Jag äter bläckfisk. อืม Fläckhund. Fläckhuden. Fläckhuden som är friterad. Samma chip. ไข่สปาเกตตี Bläckfisk, bläckfisk. ไห อ๋อเดี๋ยวแต่ก็ Bläckfisk. อืม Det är bläckfisk.
อืม Mycket gott. Mycket gott. Väldigt gott. Jättegott. <laughs> Vad kan man köpa? Jag beställer från min vän. Det kommer varje månad. Man måste beställa. Det är inte fryser. Fresh. Den är frisk. Den är fresh, inte fryser. Det är mycket gott. Du kan beställa om du vill. Mm. Beställa med på, på hennes Facebook. När hon delar bilder och frågar vem vill ha bläckfisk? Du kan beställa. Beställa. Eller vill ha räkor, bläckfisk, musslor. Allting hon har. Krabba. Bla bla bla. <laughs> Allting från havet. Den är gott om, om inte frysen. Det är gott. Oj no.
โอ้ Okej, hur ska jag hitta? Har du hennes face? อ๋อ ยอฮอ วันนี้เมนูได้แล้ว โอ้ยตำปลาหมึกหมึกไข่ ตำขนมจีนใส่ปลาหมึก กินไปในไหนเหรอ เออ jag har hennes Facebook. Du kan med du kan skicka du kan skicka någonting på meddelande så jag svarar dig sen och ge henne Facebook till dig. Men måste skicka någonting till mig först så jag kan hitta dig på Messenger på TikTok. Okej. Okej. Vi pratar sen efter jag är klar. På medel, på mess, på, på Messenger. Oh. อือหือ ร้อยนี่ดาวอะ อือหือ อืม สวัสดีค่ะ เออ เต็มปาก หมึกตัวใหญ่มากเต็มปาก ตำขนมจีน โอ้ย ผักจานนี้จะกินหมดไหมวะ ซื้อมาเยอะเกิน ตอนแรกกลัวไม่พอ ซื้อมาเยอะเกิน อือหือขอบคุณค่ะ มากินด้วยกันเลยค่ะ ตำขนมจีนปลาร้านัวๆ โอ้ย ร้อยพี่น้อย ใส่ปลาร้า หายใจก่อน <laughs> กินไม่ต้องหายใจนะ ตัวใหญ่มากหมึกไข่ สามตัวโล สี่ตนอร่อยมาก อืม Jag lagar stark. Och jag har en också med bäckfisk samma soppa. Inte stark. Barn kan äta. Men jag tycker om stark. อืม อืม จัดก็จัดค่ะ หลายๆต้องจัด อือหือก็คือ Jag köper hur Tomorrow är stark. Mm. Om det är lite stark, om det är stora, inte stark. อือหือ สดน้ำพุทราหน่อย เผ็ด อืม ชื่นใจ พุทราอร่อยมาก เป็นฟุตฟรอนไทยแลนด์ Det hittar svårt. Eller svårt för att hitta. Och dit. Men det är så gott. Hur är det med Mhm. Fem år. Fem år i Sverige. Fem år. Mm. Börja prata svenska. Två år bara. <laughs> Fem år pratar thai. Min man han är svensk också, men han pratar thai.
อือหือ Jag bor med om dig. Jag bor jag med jag bor med en dig. Aha. tvåtusensju. Varifrån kommer du? Irak. Mm. Och jag är från Thailand. Var bor du? อือหือ ถึงไส้ทะลัก ไส้หมึกทะลัก โอ้โหสต็อกโฮล์ม Jag bor i norra Sverige. Norrland. คือ What is done De har är med Thai mat. โอ้ยปลาหมึกสองตัวแน่นท้องเลยค่ะ โอ้ย อร่อยแม็ก โอ้